เดาว่าอาทิตย์หน้าแรงแต่มันน่าจะจบไวการแรงแล้วก็จบไวซึ่งก็หุ้นก็อาจจะลงด้วยก็ได้ครับแต่ผมไม่คิดว่าจะหนักหนาสาหัสจนเอาไม่อยู่มันจินตนาการไม่ได้นะครับว่าจะแค่ไหนทีนี้เนี่ยมันมีหลายๆสัญญาณตอนนี้ที่มันกำลังฟ้องภาพว่าเป็นเวลาที่เราต้องเฝ้าแล้วเพื่อรอซื้อเลยนะฮะหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ
มันอยู่ดีๆมันมาพร้อมกันนะครับ
ครับ
อันแรกเนี่ยผมไปเจอภาพหนึ่งก็คือของ Goldman Sachs ก็คือ RAI Risk Appetite Index นะครับ
อืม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 
ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนดัชนีที่วัดความกล้าความกลัวของตลาดกรอบการเคลื่อนไหวจะอยู่ที่ประมาณ
คล้ายคล้ายคล้าย VIX Index อะไรที่เราเคยคุยกันใช่ไหม
ไม่ใช่เลยครับ
ไม่ใช่เลยเหรอ
มันจะ ใช่มันจะเป็นเหมือนไม่รู้เขาไปคำนวณมายังไงแต่เป็นดัชนีที่เทพมากเป็นเหมือน
อืม
indicator ครับน่าจะเป็น risk appetite indicator ก็คือกรอบการเคลื่อนไหวมันจะอยู่ระหว่างประมาณแบบบวก1กับลบ1 หรือถ้าจะมีเหลื่อมขึ้นไปก็จะไม่เกิน2แล้วก็ไม่ค่อยเกินลบ2นะครับ
อ๋อ ครับ อืมอืม
คือมันเป็นตัวดัชนีวัดความกล้าความกลัวของตลาด
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามันเกิน1เนี่ยแปลว่าคนของตลาดค่อนข้าง bullish แล้วมักจะเป็นสัญญาณเตือนว่าต้องมีการย่อตัว นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าลงมาต่ำกว่าลบ1หรือลบ2เนี่ยมันเขาจะมองว่าเป็นโอกาสในการซื้อมาก แล้วรอบนี้มันลงมาถึงลบ2ซึ่งนั่นหมายความว่า100วันพันปีไม่ค่อยมานะครับแล้วตามสถิติเนี่ยเวลามาที่ลบ2เนี่ย
ครับ อืม
ในอีก12มันข้างหน้าเนี่ย เฉลี่ยของตลาดหุ้นอเมริกาจะเป็นบวกถึง
อืม
20%
อ๋อก็คือเหมือนคนกลัวถึงที่สุดแล้วแล้วคุณก็มารับข่าวแล้วแล้วว่าหลังจากนี้คุณจะขึ้นอ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ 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 ใช่อันนี้เรื่องแรกนะฮะที่มันเริ่มเห็นอันนี้นะครับแต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นสถิติหลังสงครามโลกนะเพราะว่าถ้าเกิด
ครับ ครับ
อืม
สงครามโลกก็สถิติอะไรก็พังหมดนะครับอันนี้ข้อแรกข้อที่
ค่ะ อ่า
ใช่ใช่ใช่
2ก็คือ JP Morgan เนี่ยฉายภาพหนึ่งก็คือตัว call put call ทับ put นะฮะ
อือฮึ
ratio call put เนี่ยของตัว Treasury ปรากฏว่ามันพุ่งขึ้น overbought มาก overbought แปลว่า หน้า call เนี่ยในการที่เข้าไป call ตัว Treasury เนี่ยมันมากกว่าหน้า put เยอะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าคนกลัวสุดๆแล้วนะฮะ คนกลัวมาถึงจุดสุดเพราะว่าไม่งั้นก็ไม่แห่ถมเข้ามาซื้อในพันธบัตรเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็อีก indicator หนึ่งก็น่าสนใจก็คือบรรดานักวิเคราะห์เนี่ยทำการ revise ปรับลด earning ตลาดหุ้นอเมริกาครั้งแรกใน รอบปีเกือบ2ปีตั้งแต่โควิดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวสะท้อนว่าทุกคนเครียดกับสถานการณ์
ครับ อืม อืม
นะฮะนี่คือภาพที่มันดูเหมือนฟ้องว่ามันมาถึงจุดที่เฮ้ย อาจจะนะฮะอาจจะใกล้จบเพราะว่าดูตามพวกนี้แล้วเนี่ยทุกครั้งสุดท้ายแล้วเรื่องมันก็จะเฉลยแล้วก็จะพลิกเกมกลับแบบไม่น่าเชื่ออารมณ์แบบเดียวกับที่เราดูโหนกระแสวันนี้ฮะโหนกลายเป็นหอนทั้งประเทศ
ครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวผมกลับไปดูเดี๋ยวผมกลับ
คือเกม พลิกมาก
อ่า
ไปดู
อ่ะ
อ่า
แล้วกลับมันมีอีกเรื่องนึงด้วยฮะที่ผมมองว่าน่าสนใจก็คือ
ค่ะ
การให้การของเจโรมพาเวลรอบนี้เนี่ยมันมีจุด
อือฮึ
ครับ
ที่น่าสนใจ
เออ
มากๆนะครับคือถ้าเราย้อนเวลากลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาจะเริ่มจากเฮ้ยเงินเฟ้อเป็นแค่เรื่องชั่วคราว
เออเออเออ
เป็นแค่เรื่องชั่วคราวนะครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วเขาต้องมานั่งกลับลำว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันน่ากลัวและรุนแรง
อืม
แล้วก็สังเกตนะฮะว่าทุกๆอย่างที่ตลาดผันผวนก่อนหน้านี้มันมาจากการส่งสัญญาณ อันแย่ของเขา
อืม
นะครับคือมันไม่มีการส่งสัญญาณอะไรที่มันแบบ ที่มันทำให้วางแผนได้มันเป็นการแบบเหวี่ยงแผนไปเหวี่ยงไปตามสถานการณ์นะครับ
ครับ
พอเขาส่งสัญญาณว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันเป็นเรื่องที่แย่แล้วแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยถึงขนาดเชื่อว่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยทุกครั้งขึ้นดอกเบี้ยมีนา 0.5% คือกดให้ต่ำไปเลยอ่ะเหมือนแบบพยายามกระทืบให้ต่ำลดความคาดหวังของตลาดให้สุดๆไปเลยแล้วอยู่ดีๆมาให้การกับกรรมาธิการว่าก็ขึ้นดอกเบี้ยก็จะแค่
ค่ะ
0.25 นะถ้าจะขึ้นมากกว่า 0.25 ก็ต้องเงินเฟ้อแรงกว่านี้
อืม
แล้วเขาก็ยังมาบอกอีกว่าเขาก็ยังเชื่ออยู่ดีว่าเงินเฟ้อน่าจะผ่อนคลายลงในกลางในตั้งแต่ในช่วงกลางปีนี้
ครับ ครับ
ไปจับไทม์ไลน์ของเขาที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเขาส่งสัญญาณผิดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมาถึง 2-3 ครั้งแล้ว นะครับโดยความคนเป็นผู้ใหญ่มันควรที่จะต้องระมัดระวังใช่ไหมฮะในการส่งสัญญาณรอบนี้และยิ่งรอบนี้ไปให้ปากคำกับคณะกรรมาธิการด้วยก็เลยเป็นไปได้ว่าความเชื่อของเขาที่มองว่าเงินรอบนี้นะฮะที่ยืนยันต่อหน้ากรรมาธิการผมว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรที่สัวๆแบบเดิม ไม่ใช่สักแต่พูดแบบเดิม นั้นรอบนี้เชื่อบางอย่างว่าการใช้นโยบายการเงินตึงตัวของเฟดอาจจะ ไม่ได้แรง เหมือนอย่างที่ผมเคยกลัวจริงๆก็ได้นั่นก็คือการทำ QT เร็วการทำ QT
ครับ
อืมค่ะ
เร็วก็คือการลดขนาดงบดุลเร็วเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเริ่มลดขนาดงบดุลเนี่ยอาจจะสักประมาณมิถุนาหรือกรกฎาคมเพราะว่ากรรมาธิการก็ถามเขาเหมือนกันเกี่ยวกับขนาดงบดุลที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจำเป็นต้องลดแต่ไม่ได้บอกว่าวันไหนเวลาไหนหรือลดเท่าไหร่ เรื่องนี้มันสำคัญนะครับทำให้ถ้าสมมุติว่าจบเรื่องของสถานการณ์รัสเซีย-ยูเครนลงไปเนี่ย เอาขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่เร็วละก็ทีละ 0.25 ไปเรื่อยๆ QT ก็ยังไม่กล้าทำแล้วตอนนี้ มันมีการประเมินกันแล้วว่า GDP ของยุโรปปีนี้เนี่ยมันอาจจะต่ำกว่าที่คาดการณ์ถึง 0.5% หรือเกือบถึง 1% มันก็ทำให้ ECB ปีนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเลยผมก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนแบบตลาดกำลังจะได้รับการต่อเวลาครับ
ครับ
ค่ะ
มันอาจจะมีการต่อเวลาพิเศษออกไปจริงๆนะฮะแล้วก็จะกลายเป็นตัวช่วยเราที่อาจจะทำให้มันหลายๆอย่างอ่ะพลิกกลับขึ้นมาเร็ว
ครับ ครับครับ
น่าติดตามเรื่องนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญตอนนี้ผมอยากให้จับตาน้ำมันให้ดีนะฮะน้ำมันเนี่ยแหละ leading indicator ของแท้นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ไปดูน้ำมันเนี่ยพี่เอกลอง ต้องใช้มันอาจจะต้องใช้
ใช้อะไร
indicator ตัวหนึ่งเป็นเรื่องของ ตัว rate change ก็คือเป็นเรื่องไอตัวเปอร์เซ็นต์ change นะฮะรายวันเราจะพบว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
change ของน้ำมันเนี่ย daily change เนี่ยเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมัน peak ขึ้นมาแล้วอาจจะ peak แรงที่สุดเกือบที่สุดในรอบ10 ปี นะครับ
เมื่อถ้าวันเดียวที่ขึ้นเยอะสุดเนี่ยนะจะเป็นเมื่อ4 วันที่แล้ว
ครับ ใช่
ขึ้น ประมาณเกือบ 20% เป็นครั้งแรกในรอบ10 ปีนะครับ
เนี่ย แหละคืออันเนี้ยมันสัญญาณคว่ำชัดๆ
อืม อ๋อเดี๋ยวก่อนนะฟังจากคุณประกิตเนื่องจากเวลาเราน้อยเดี๋ยววันจันทร์เราคุยกันต่อนะคือโดยรวมก็คือว่ามองไม่ดีมองแย่แต่เป็นจังหวะซื้อใช่ไหมคือประเมิน
ค่ะ
คือกำลังจะบอกว่าน้ำมันเนี่ยมันกำลังจะคว่ำแล้วก็เป็นจุดที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ย
อย่างนั้น
อาจจะแผ่วลงมาได้แล้วกลายเป็นประเด็นกระตุ้นตลาดได้ก็คือ ไอตัว daily change เนี่ยครับพี่เอกคือถ้ามันตอนที่ราคามันลงแล้วมันจะมี daily change เยอะเนี่ยอันนี้ไม่แปลกเพราะว่า
ครับครับ เออ
ลงมาเยอะฐานต่ำปรับเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยแล้วมันก็ไม่แปลกที่มันจะต้องพุ่งขึ้น daily change แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่
อืม
daily change มันมีอัตราการเปลี่ยนแปลงเยอะตอนที่ของมันขึ้นมาแพงๆแล้วยังแพงไปได้อีกอ่ะ
อืม เข้าใจไอเดีย
ใครที่กล้ามาซื้อแพงอย่างนี้มันก็คือมีแต่เมาเท่านั้นนะครับ
เก็งกำไรเออ
โอ้ค่ะ
แล้วมันจะเป็นจุดปลายนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยจะเป็น leading indicator ที่กำลังจะบอกว่าเรื่องมันกำลังจะจบ
ครับ
ค่ะ
ครับชัดเจนชัดเจน
ผมมองเช่นนั้นนะครับ